งานทัศนธาตุในงานออกแบบนะคะ เด็กๆอาจจะคิดว่าวิยากไปหรือเปล่าคืออะไร อ่ะทัศนธาตุในงานออกแบบ ที่จริงมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือเรื่องยากอะไรเลยสำหรับเด็ก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เด็กๆเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ทัศนธาตุก็คือการมองเห็นธาตุ ธาตุก็คือจุดเส้นสีรูปร่างรูปทรง ทีนี้งานออกแบบก็คือการสร้างสรรค์ การคิด การถ่ายทอดความคิดออกมาให้เป็นผลงานนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูบีจะลองยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ตัวอย่างเช่น เด็กๆมีเสื้อผ้า อ่ะเด็กๆเลือกเสื้อผ้ามาใส่ วันนี้ใส่เสื้อสีนี้ ใส่กางเกงสีอะไรดีวะอ่ะนั่นก็เป็นการออกแบบของเด็กๆ หรือเด็กๆวาดภาพส่งครู เด็กๆวาดอะไรส่งไป นั่นก็คือการที่เด็กๆคิด แล้วเด็กๆถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นผลงานให้คุณครูได้รับทราบนะคะ ว่าเด็กๆต้องการที่จะสื่อถึงอะไร ที่จริงสิ่งของรอบๆตัวเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ ตู้ เตียง โคมไฟ สมุดหนังสือ เกิดจากการออกแบบ ผ่านความคิดสร้างออกมาเป็นชิ้นงาน โต๊ะนักเรียนทำไมขอบต้องโค้งมนอ่ะเด็กๆเคยสังเกตขอบโต๊ะนักเรียนของเด็กๆไหมว่ามันโค้ง มันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะว่าป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับเด็กๆนะคะ นั่นก็คือการออกแบบการคิดออกมาแล้วว่า มันสมควรจะเป็นอย่างนี้ สำหรับในคลิปการเรียนรู้ศิลปะวันนี้นะคะครูบีจะพาเด็กๆมาสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ หรือสิ่งต่างๆที่เด็กๆเคยเห็นในชีวิตประจำวัน ว่าประกอบด้วยทัศนธาตุอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกที่เราสังเกตเห็นก็คือใบไม้นะคะ ใบไม้มีสีเขียวนะคะ สีเขียวเนี่ยจะให้ความรู้สึกถึงความเจริญงอกงาม ความสดชื่นนะคะ ส่วนรูปร่างของใบไม้ก็จะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของต้นไม้นั้นๆนะคะ ว่ามีสายพันธุ์อย่างไร บ้างก็จะมีใบเรียวยาว หรือคล้ายรูปร่างของหัวใจนะคะ ต่อไปเป็นก้อนหิน ก้อนหินเป็นรูปร่างที่ธรรมชาติสร้างขึ้น มีพื้นผิวขรุขระนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปทรงที่มนุษย์สร้างขึ้นกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นรูปของประติมากรรมปูนปั้นนะคะ เป็นรูปเด็กประจำชาติต่างๆนะคะ ทีนี้ครูอยากจะถามเด็กๆว่า ประติมากรรมปูนปั้นที่เด็กๆเห็นเนี่ย เป็นรูปทรงประเภทไหนเอ่ย เป็นรูปทรงที่เกิดจากการนำเส้นมาประกอบกันให้เกิดความกว้าง ความยาว ความลึก หรือเป็นสิ่งที่มีลักษณะแน่นทึบแบบสามมิติคะ คำตอบก็คือเป็นสิ่งที่มีลักษณะแน่นทึบแบบสามมิตินะคะ ก็คือเราสามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้นะคะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นนี่จะประกอบด้วยทัศนธาตุที่หลากหลายมากเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น พื้นหญ้าเป็นสีเขียวนะคะ จะมีลักษณะผิวหยาบนะคะ ต่อไปหลังคา หลังคาของเครื่องเล่นมีสองสีก็คือสีเขียวและสีแดง สีเขียวจะให้ความรู้สึกเจริญงอกงามสดใส สีแดงก็จะให้ความรู้สึกร้อนรุนแรงนะคะ ทีนี้รูปร่างของหลังคา รูปร่างจะเป็นรูปร่างสามเหลี่ยม รูปทรงจะเรียกว่ารูปทรงพีระมิดนะคะ ทีนี้เรามาดูต้นเสา เด็กๆเห็นไหมคะ ต้นเสาสีเขียว พื้นผิวเรียบมันนะคะ จะเป็นรูปทรงกระบอกนะคะ ต่อไปไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สีม่วงของเรา ทีนี้เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นในชีวิตประจำวันนี้นะคะ จะประกอบด้วยทัศนธาตุต่างๆ ทีนี้ครูอยากให้เด็กๆลองสังเกตทัศนธาตุรอบๆตัวเราดูนะคะ แล้วลองคิดตามนะคะว่าสิ่งต่างๆที่เด็กๆเห็นประกอบด้วยทัศนธาตุอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ แล้วก็ดูกันไปแล้วนะคะ ทัศนธาตุในงานออกแบบนะคะ ทีนี้คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ จะอยู่ในหน้า ยี่สิบเก้า ของหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนสังเกตและวาดภาพสิ่งก่อสร้างที่บ้านมาหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็วาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ